ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราก็จะมา ใส่สับจานกลับไปนะครับ ของเดิม ก็จะเป็น จานเดียวนะครับ ก็ เดี๋ยวนี้ก็ไม่ได้เน้นจะแต่งเป็นรถ เทพอะไรมากมายละ ก็เอาใบจานกลับมาใส่ เป็น2ชั้นเหมือนเดิมเลยนะครับ แล้วก็ได้เตรียมชิปเตอร์นะครับ1ตัว แล้วก็ สับจาน อันนี้ชิปเตอร์ใหม่ <laughs> เพราะเก่าไม่รู้หายไปไหนแล้วนี่สับจานก็เป็นอันเดิมนะครับที่ใช้2ใบเป็น SLX นะครับ ชิปเตอร์ก็เป็นของ XT นะครับ แล้วก็เราก็จะมีงาน ดัดแปลงนิดหน่อยนะครับ ก็คือ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นเฟรม Giant XTC นะครับ ปี 2014 ซึ่ง นี่นะครับ ก็ซ่อนสาย มา ได้เฉพาะสาย ชิปเกียร์หลังกับสายเบรกหลังนะครับ ส่วนสายชิปเตอร์นะครับของเดิมเขาจะร้อยใต้เฟรมอย่างนี้ เดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาดัดแปลง ที่ช่องตรงนี้ครับ ก็ว่าจะร้อยสายชิปเตอร์ใส่เข้าไปด้วย นะครับ อีกเส้นหนึ่งก็น่าจะได้นะ เพราะช่องมันใหญ่อยู่ นะครับ เราก็จะ ใส่สาย ของชิปเตอร์ไปอีกเส้นหนึ่งนะครับ แล้วก็มา เจาะลง ด้านล่างตัวนี้ นะครับ เดี๋ยวเราก็จะเจาะลงด้านล่างตัวนี้ นะครับ สายของเขาแล้วก็ จะขึ้นมาที่จุดนี้ นี่นะครับ สายก็จะขึ้นมา ตรงนี้ แล้วก็มาดึงที่สับจานตรงนี้ นี่แล้วก็เดี๋ยวก็ทำความสะอาดแล้วก็ service ลูกปืนไปเลยนะครับ ครับ สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาสอนเทคนิควิธีการปรับ ชิปเตอร์นะครับ สำหรับรุ่นที่เห็นไหมครับ จานหน้า2ใบแล้วก็จานหน้า3ใบนะครับ ก็จะมีเขียนว่า 2x กับ 3x อยู่ตรงนี้นะครับ วิธีการนะครับ ให้เพื่อนๆพี่ๆนะครับ กดตรงนี้นะครับให้ขึ้นมา อันสุดท้ายให้ได้ก่อนนะครับ จากนั้นถึงจะขันปากแบนตัวนี้ นะครับ ไปที่2 speed นะครับ แต่โดย default เขาจะมาที่ 3x อยู่แล้วนะครับ แต่สำหรับ เพื่อนๆพี่ๆที่มีจาน2ใบนะครับ ก็ให้ขึ้นตรงนี้มาชั้นบนสุดก่อนนะครับ ถึงจะปรับได้นะครับ เพราะว่าอย่าไป พยายามหมุนนะครับ ไม่งั้นมันจะไม่หมุนตัวนี้นะครับ มันจะติดล็อกอยู่ โอเคนะครับ แล้วก็นี้เมื่อ เราปรับได้แล้วใช่ไหมครับ มันก็จะวิ่ง ขึ้นวิ่งลง นี่นะครับ เดี๋ยวกดให้ดู นะครับ นะครับก็จะวิ่ง2 speed นะครับ2ใบ ครับอันนี้ก็เดี๋ยวผมก็จะใช้กับจานหน้าที่เป็น2ใบ โอเคครับเริ่มแรกนะครับเพื่อนๆพี่ๆก็ถอดแฮนด์ถอด นี้มือเบรกออกแล้วก็ใส่ชิปเตอร์เข้าไปนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาทำการ ดัดแปลงนะครับเจาะรูเพื่อซ่อนสายเข้าในจุดนี้นะครับของเดิมก็จะร้อยใต้เฟรมผมดูว่ามันไม่สวย นะครับผมก็จะแอบเข้าในนี้ให้ได้2เส้น นะครับ วิธีการร้อยเฟรมซ่อนสายนะครับเทคนิคเราต้องมี สายสลิงหรือสายในเกียร์ตัวช่วยนะครับเพราะตัวนี้มันจะให้ตัวได้ดีกว่าปลอกสายเกียร์นะครับแล้วก็ทำการ นะครับเราก็จะเคลียร์หรือเราจะเอาอะไรเกี่ยวเนี่ย ให้ผ่านในช่องเนี่ยมันจะง่ายกว่า จากนั้นเราก็ผูกผ้าเทปแล้วก็ดึงสายเป็นตัวนำสายเข้าไปนะครับ ครับอันนี้ หลังจากที่เราร้อยปลอกสายเข้าไปแล้วนะครับผมก็ จะยัดสวนเข้ามาอีกเส้นหนึ่งเลยนะครับในรูเดิมนะครับเห็นไหมครับ ซึ่งจริงรูเขาก็ต้องกว้างขวางนะครับ นะครับซึ่งตัวล่างก็ นะครับเราก็ ยึดมาจาก แทงมาอีกเส้นเลยนะครับ นี่คือเส้นใหม่ แทงมาอีกรูนึง อาจจะแน่นๆฟิตๆนิดนึงก็ไม่เป็นไร นะครับท้ายที่สุดก็จะมาจบอยู่ที่ ตรงนี้เลยนะครับ อันนี้กันโซ่ตกเดี๋ยวผมก็จะเอาออกนะครับเพราะว่าของเดิม ผมทำใบเดียวนะครับ ส่วนในจุดตัวนี้นี่ครับ เราจะต้องหา ไออุปกรณ์เสริมตรงนี้นะครับที่เป็นยางนะครับเพื่อที่ว่า เราจะสังเกตว่าตรงนี้น้ำมันจะลงนะครับมันอาจจะทำให้ ทรายหรือว่าโคลนลงมาตรงนี้นะครับเราก็ต้องใช้ฝาปิดแบบที่มียางปลายแหลมอย่างนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวลุยกันต่อนะครับ วันนี้เราก็ร้อยสายเกียร์เข้ามาแล้วนะครับ นี่ครับ ก็ สังเกตสายนะครับเราจับจังหวะเส้นนี้นะครับสายสับจานใหม่ที่เราดึงนะครับ จัดให้มันพอดีพอสวยงามแล้วก็ตัด นะครับอย่าสั้นอย่ายาวเกินไป นะครับให้จังหวะเลี้ยวจังหวะโค้ง นี่ก็พอดี นะครับไม่เกะกะแล้วก็ไม่เบียดเฟรม นะครับนะจะไม่เบียดเฟรม นะครับ นี่นะครับตัวนี้ก็จะเป็นลูกยางปลายแหลมจะป้องกันทรายลงไปในสายเกียร์ได้ อย่างดีเลยนะครับตัวนี้ ต้องหาซื้อเก็บไว้นะครับสำหรับเฟรมพี่ๆที่เป็นลักษณะนี้นะครับเพราะตามธรรมชาตินะครับ พอน้ำพอทรายไหลก็ต้องลงสายเกียร์ลงมาค้างอย่างนี้ครับแล้วตรงนี้จะแข็งนานๆเข้าสับจานจะแข็ง นะครับนี่คือปัญหาแต่เราป้องกันเรารู้นะครับผม service หลายคันแล้วนะครับต้องใช้ตัวนี้ ครับอันนี้ก็ เดี๋ยวผมจะมาสอนเทคนิคนะครับวิธีการ จูนสับจานกันนะครับ ก็ไม่ว่าหมอบหรือภูเขานะครับก็จะใช้ เทคนิคเดียวกันนะครับ อันนี้สายที่ขึ้นมา จากด้านนี้เดี๋ยวเรามาดูก่อน นี่นะครับ สายที่ร้อยขึ้นมาใต้เฟรมนะครับแล้วก็ ขึ้นมาทางนี้นะครับ โอเค ก็เดี๋ยวก็จะขันยึด ที่สับจานตัวนี้นะครับ ก็จะดึง ก่อนที่เราจะยึดสายนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสายของเขา ก่อนเราจะยึดสายนะครับ ให้เรา ขึ้นเกียร์นะครับ ไปอยู่หลังสุดก่อนตัวบนนะครับ นี่เป็นสาย นี่นะครับ ขึ้นจานหลังใบใหญ่นะครับจานหน้าใบเล็ก จากนั้นนะครับให้เพื่อนๆพี่ๆ ตั้ง stopper นะครับ ตัว low นะครับ ให้มา บิดเกือบถึงโซ่นะครับ เกือบถึงโซ่นะครับถ้ายังไม่ถึงก็ ไม่เบียดโซ่นะครับ แต่ว่าให้เกือบถึง ถามว่าเพราะอะไรเพราะว่า มันจะ ช่วยนะครับในการ ผ่อนสาย จากนั้น เราก็จะยึดเลยนะครับ คลายน็อตออกมา คือมันจะช่วยให้ สายไม่ล้านะครับ มันจะพอดี มาดูแนวของสายด้วยนะครับ แนวของสาย มันจะขึ้นมาอย่างนี้ จะมีน็อตอยู่ ก็จะ ดูแนวสายแป๊บนึง อันนี้ก็ จริงๆต้องดูตามคู่มือนะครับสายว่า จะคอสนี่ผมจำไม่ได้ผมก็จะถอดออกก่อน ตัวนี้นะครับ องค์ประกอบเฟรมเราก็จะเป็นลักษณะ เขาเรียกว่าดึงล่างนะครับ เพื่อนๆพี่ๆอาจจะเคยได้ยินว่า สับจานนะครับ จับบนจับล่างดึงบนดึงล่าง นะครับ สายยังหย่อนไปนะครับ ก็ขึ้นแล้วทีนี้ stopper ตัวบนนะครับตัว high นะครับมันจะเบียดอยู่ มันคลายออก วิธีการนะครับ ผมก็จะใช้มือผม จับให้เข้า center นะครับ ดูโซ่ให้เข้า center แล้วผมก็จะ นี่นะครับ ตั้ง stopper ตัว high นะครับ เพื่อไม่ให้มันล้นออกมานะครับ นั้น จากนั้นจะเห็นว่าจะเบียดนิดหน่อยเห็นนะครับ ตัวนี้เราก็ใช้การตึงโซ่ตึง น็อตตรงนี้นะครับ มาเล่นน็อตตัวนี้ เพื่อตึงสายตอนติดตั้งเราหมุนเข้าไปให้สุดเลยนะครับ เมื่อติดตั้งเสร็จเราจะได้มาตึงปรับตัวนี้ออก นะฮะ ดูอีกทีนะครับ ยังเบียดนิดๆนะครับมันจะต้องเงียบอย่างนี้ เดี๋ยวเราปรับสายขึ้นอีกหน่อย นะครับ เงียบแล้วนะครับ จะต้องไม่มีเสียงโซ่กับสับจานมาเบียดกัน ให้รำคาญใจนะครับ นี่จานหน้าใบ38นะครับ ไม่เบียดเลยนะครับ ขึ้นได้ถึง42แต่จริงๆเกียร์อย่างเงี้ยเราไม่ใช้อยู่แล้วนะครับ เพราะอะไรครับ เพราะมันถึงมันจะใช้ได้นะครับ เราจูนให้มันใช้ได้ แต่ผมจะไม่ใช้อยู่แล้วครับ เพราะว่า มันผิดลักษณะของการทำงานนะครับ เพราะการขึ้นเขาเราต้องใช้ใบหน้าเล็กใบหลังใหญ่นะครับ ใบหน้าใหญ่เนี่ยเราไว้ปั่นทางลาดนะครับ นี่ครับใบหน้าใหญ่เราจะไว้เล่นกับเกียร์หลังเล็กนะครับ แล้วก็ผมก็จะเล่นอยู่ประมาณ 1 ถึง 3 1 ถึง 5 ประมาณนี้ครับ ผมจะไม่เล่นถึงข้างบนอยู่แล้ว เมื่อถึงใบใหญ่เราก็จะใช้ ผมก็จะลงมาใบเล็ก แล้วก็มาเล่นหน้าตั้งแต่1ขึ้นไป นะครับ มันก็จะเริ่มเบา นะครับ ก็ นี่นะครับ ก็ลอง ทำการ remove ตัวใบเดียวออกนะครับ เพราะว่า จะมาเน้นใช้งานแล้วก็ จะสังเกตว่า ผมว่ามันดูดีกว่านะครับ มันดูแข็งแรงและมันดูสวยงามกว่ามากเลยครับ ใบเดิมของ XT นะครับ เนี่ยผมมาใช้ใบแต่งใช้ใบเดียวนะครับ แล้วก็ใส่สับจานใส่อะไรมันก็ โอเคนะครับ นะครับ ก็ไว้ออกกำลังกายปั่น นะครับ ออกทริปออกอะไรนะครับ อันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ